สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเช่นเคยค่ะ มาแล้วค่ะ วิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ วิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ทางทีมงานนำหน่อยเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้มาแต่เช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่พัทยาอีกเช่นเคยค่ะก็เลยนั่งเฮ็ดคลิปอยู่หน้าห้องเพิ่นนี่แหละเนาะหน้าห้องเซาจากคุณพ่อคุณแม่จ๋าใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ อ่า เดี๋ยวอ่ามาหามาเล่นน้ำก็ได้เด้อจ้าแม่เยอะแล้วหาดจอมเทียนนะคะ แต่ว่าวันนี้น่าจะกลับแล้วแหละเนาะ เอาเข้ามาเบิ่งเลขล่างอย่างเดียวกันเนาะค่ะ สูตรเดินดีปักหลักเดินดีให้ถูกมาแล้วนะคะ ก็คือสองสี่หกแปด ให้มาแล้วแปดงวดแต่ว่าเพิ่งผิดงวดเมื่อกี้ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ให้มาแล้วลองพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวเขียนงวดก่อนให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าเพิ่นให้มาจังใดตั้งแต่งวดที่เท่าใดเท่าใดเนาะค่ะคุณแม่คะเนาะอ่ะเขียนกันไปเลยนะคะ งวดแรกเริ่มให้มาตั้งแต่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดมกราคมนะคะ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งหกเจ็ดนะคะ ให้ ให้หกค่ะ เลขออก เดี๋ยวเขียนสิ นี่ อันนี้คือสูตรวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ ให้หกค่ะ ออกหกหนึ่งค่ะ นี่งวดนี้ก็ถูกนะคะ วิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ เออ ต่อไปงวดที่สองกันเลยค่ะ งวดที่สองนะคะ ก็คืองวดวันที่หนึ่งกุมภา ทับหกเจ็ด ให้เก้านะคะ ให้เก้า โอ้ยปากกากระไดเนาะ ออกศูนย์เก้านะคะวันนี้ก็เข้าเสี่ยใหญ่หมื่นล้านเพิ่นติจับตัวนี้ค่ะ เพิ่นติจับเบิ่งเลขล่างกับเลขบนตัวนั้นสิดังมาจากไสเพิ่นบ่สนใจแต่ว่างวดเมื่อกี้เพิ่นก็ไปได้น้ำวิ่งบนอยู่เนาะอ่า วิ่งบนอย่างเดียวก็คือหนึ่งนะคะ แต่ว่าวิ่งล่างมันนึงเพิ่นบ่ได้ค่ะ เพราะว่าผิดเนาะ อ่า ต่อไปงวดที่สิบหกกุมภา ให้สี่นะคะ งวดนี้ให้สี่ ออกสี่สามค่ะ นี่เสีย เพิ่นถือมาตั้งแต่ปีใหม่ยังบ่หลุด หลุดงวดเดียว โอ้ยเพิ่นได้เงินหลายค่ะ เพิ่นบ่อึดทุนอึดนั่นเนาะ เฮาบ่ได้แล้ว ต่อไปค่ะ งวดวันที่หนึ่ง มีนา หกเจ็ดนะคะ คือเว้นกันไกลแต่น้องมัน ให้เก้าค่ะ ให้เก้าออกเจ็ดเก้านะคะ งวดนี้ก็คือเลขล่างออกเจ็ดเก้าคือหนึ่งมีนาเนาะแม่เนาะหนึ่งมีนานะคะเออต่อไปงวดวันที่สิบหกเลยค่ะ ไปไวๆเลยสิบหกเดือนสามหกเจ็ดนะคะ ให้เจ็ดนะคะ ให้เจ็ดออกที่เจ็ดแปดวันนั้นออกเจ็ดเก้าเราก็มาออกเจ็ดแปดนะคะ ต่อไปงวดที่หนึ่งเมษาหกเจ็ดให้เก้าออกเก้าศูนย์อีกแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ เดินดีมาก เดินดีมาตลอดนะคะสำหรับพวกเซียมันจะจับตรงนี้เสมอเลย ต่อไปงวดวันที่สิบหกเมษาค่ะ ให้เก้าอีกเช่นเคยนะคะ ให้เก้าอีกเช่นเคย โอ้โห เก้าเดินดีมาตลอดนะคะ ออกที่เจ็ดเก้าก็เข้าอีกรวยอีกค่ะปึ๊บ อืม ต่อไปงวดวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะ เพราะว่าเลขออกเดือนมือเนาะสองพฤษภานะคะสองเดือนห้าสองพฤษภาเนาะค่ะ ให้ที่เก้าเนาะหลุดเนาะงวดนี้หลุดนะคะคุณบอกว่าให้เขียนว่าหลุด หลุดกากบาทหลุดค่ะ ต่อไปงวดวันที่สิบหกค่ะ ให้มาแล้วก็คือสิบหกพคหกเจ็ดค่ะ นี่ ให้อะไร ให้มาแล้วก็คือห้าตัวเดียวนะคะแบบนี้เขาก็รอนะคะ รออันแดงๆที่เฮ็ดรอเด้อ รอผลนะคะห้าอะไรถ้าเป็นจะห้าก็คือจะคือห้าเจ็ดห้าแปดมันจะว่าวันนี้ผิดเขียนไว้ว่าหลุดผิดนะคะท่านผู้ชมลองนับเบิ่งตั้งแต่งวดที่เท่าใดเท่าใดเพิ่นให้มาลองแคปจอลองไปจับ ผู้ใดมีตัวจับดีๆนะคะ สามารถเอามาจับจับเก่งๆ หรือว่าคุณแม่ลองคำนวณเบิ่งจับได้แล้วก็ลองส่งตัวเลขมาฝากแอดมินนำแน่เด้อได้ตัวใดหาถืกนำกันเนาะแม่เนาะนั่นละเอา แคปไว้ค่ะสำหรับวิ่งล่างอย่างเดียวให้มาแล้วนะคะแปดงวดผิดงวดเดียวแค่นั้นนะคะต่อไปงวดนี้งวดที่เก้าเด้อค่ะงวดที่เก้าแล้วนะคะสำหรับวิ่งล่างอย่างเดียวอืม งวดเมื่อกี้รุดเสียไงเพิ่นก็ไปเพิ่นก็สิจับที่เลขล่างและเลขบนอย่างเดียวงวดเมื่อกี้เพิ่นกะถือเลขหนึ่งวิ่งบนอย่างเดียวเพิ่นก็ได้อยู่เพิ่นบ่ขาดทุนจักเทื่อค่ะงวดนี้ล่างเพิ่นบ่ได้แต่ว่าเพิ่นได้บนทุกงวดนะเที่ยเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างสิค่ะโอ้ได้งวดละหลายล้าน งวดละหลาย งวดละเป็นสิบ สิบล้านบางคนก็มาคอมเมนต์ว่าเอ้าเพิ่นมารวยแล้วบอกเพิ่นรวยค่ะเพิ่นรวยอีหลีเลยอ่าสำหรับเพิ่นวิ่งเพิ่นบ่อึดเงินเพิ่นสิวิ่งตัวละสิบล้านจังซี่ก็ได้เนาะค่ะเฮานี่บ่ได้แล้วเฮาเล่นเน้นเลขจับคู่เนาะค่ะเฮาสิเป็นเซียนจับคู่อย่างเดียว เลขวิ่งตั้งใจบุญยังบ่ค่อยมักแต่ว่าเออคือจังวันนึงเพิ่นให้เก้ามาจะบุญก็ไปเล่นที่เก้าศูนย์ เนาะเก้าหนึ่งหลายจังซี่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้หามาจะบุญชอบมาแล้วก็คือจะเป็น ห้าแปดและห้าเจ็ดนั่นล่ะ ห้าสามบ่คิดว่าน่าจะมาเนาะค่ะ บ่คิดว่าว่าติเพราะว่าหนูเอาไปเสี่ยงเบิ่งแล้วห้าสามนี่หนูบ่ฝัน แต่เฉพาะอ่าเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์หนูยังบ่ฝันเลยค่ะงวดนี้เนาะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นลัทธิของไผของมันลองพิจารณาเบิ่งเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งแต่ว่าส่วนมากคันใจบุญฝัน อ่าเอาเอาเลขไปเสี่ยงฝันแล้วคันว่าฝันตัวใดคือบ่ออกค่ะคือว่าเมื่อกี้หนูยังเสี่ยงที่อ่า หกเจ็ดหกแปดเนาะค่ะ เอฟ ซี ส่งมาให้เสี่ยงแล้วค่ะเพิ่นว่าเสี่ยงเลขนี้ให้แม่เนี่ยเป็นตาลงทุนบ่ว่าซั่นหนูก็เลยแม่หนูเอามาเสี่ยงแล้วหนูบ่ฝันเด้ อ่า บัดนี้เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนี่ลูกหนูก็บ่ฝันแต่ว่าเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งหนูบ่ฝันหนูหังซื้อเพราะว่าเลขวิ่งล่างเพิ่นให้มาหนูมักหั้นนะเออเห็นบ่ ก็เลยว่าเออ มันหลายงวดแล้วนี่นะที่เฮาบ่เชื่อความฝันตัวเอง บัดต่อไปจะลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เก้าศูนย์และเก้าหนึ่งดังแฮงเลยเจบุญก็เสี่ยงมือต่องวดแล้วมันเป็นฝันจำบ่ได้เดี๋ยวจะขอเสี่ยงอีกที่นึงนะคะแต่ว่าอันห้าสามนี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่ฝันค่ะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับแนวทางเลขล่างอย่างเดียวถ้าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ชอบจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามไว้รอติดตามคลิปต่อๆไปมีอีกหลายคลิปค่ะแต่ละงวดนี้เฮาจะได้เจอได้เจอกันเมื่อละสามคลิปสี่คลิปนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้เวลาก็สมควรแล้วนะคะเจ๊บุญก็ขออวยพรอวยชัยให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเดินทางไปไสขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะตอนนี้อยู่พัทยาแดดออกแต่อยู่บ้านเฮาฝนตกแห้งนะคะคุณแม่โอ้ยสภาพอากาศเนาะค่ะแต่แต่ละภาคแต่ละอย่างตกบ่พร้อมกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ